เอาละครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Ace Racer นั่นเองสำหรับตัวเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นเกมมือถือแนวแข่งรถนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ภาพค่อนข้างจะสวยน่าเล่นมากๆนะครับผม ตอนนี้จะเปิด Open Beta เรียบร้อยในส่วนของสโตร์จีน ภาษาเนี่ยจะยังเป็นภาษาจีนอยู่นะครับ ส่วนอนาคตมีภาษาอังกฤษแน่ๆครับ รออัปเดตอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะทีนี้เนี่ยในส่วนของการสมัครนะครับจะสมัครยังไงก่อนที่จะเข้าเล่นนะครับ ก็ตอนที่เราเข้ามาตอนแรกนะครับ มันจะเป็นหน้าเมนูแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะแบบทำการแบบสมัครทีเดียวเลยโดยที่ไม่ต้องยืนยันอะไรมากมายนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำได้ แต่ว่าผมแนะนำเป็นใส่เบอร์ดีกว่านะครับ จะได้แบบว่า แบบเวลาย้ายเครื่องอะไรเงี้ยนะครับนะประมาณนั้นนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราเลื่อนลงมาครับเพื่อที่จะทำการแบบหารหัสประเทศนะครับผมรหัสประเทศของเรานะครับที่เป็นเบอร์ไทยเนี่ยจะเป็นบวก66นะครับนี่ฮะเลื่อนลงมาด้านล่างประมาณนี้นะเนี่ยสังเกตอันนี้นะครับก็กดเข้าไปนะครับหลังจากนั้นใส่เบอร์โทรของเรานะครับ ตัดศูนย์ออกไปนะครับ สมมุติว่าเบอร์โทรของเราเป็น 083 แล้วก็ตัดศูนย์ออกไปใส่แค่ 83 แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ตัวเลขต่อไปจนครบตามเบอร์ของเรานั่นเองนะครับ สมมุติว่าอันนี้ผมใส่เบอร์ไปนะครับ 83 665 8899 อันนี้คือเบอร์แบบผมปลอมๆมานะไม่ใช่เบอร์ผมแต่อย่างใดนะครับสมมุติใส่เรียบร้อยนะครับเนี่ยมันจะส่งรหัสไปนะครับในโทรศัพท์ของเรานะครับ ให้เราทำการเอารหัสที่ได้มาเนี่ยใส่ลงไปตรงนี้นะครับ กดใส่นะครับ สมมุติว่ารหัสมันเป็นนี่ครับ658 228 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือสมมุตินะครับผมเบอร์ผมก็สมมุติมานะครับพอใส่เสร็จปุ๊บมันก็จะสมัครให้กับเราแค่นั้นแหละนะครับ จบนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในตัวเกมกันต่อดีกว่าครับ เอาล่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในตัวเกมแล้วเรียบร้อยนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็คือรถที่ตอนเข้ามาตอนแรกมันจะมีแจกให้กับเรานะครับผมก็เลือกได้นะว่าเราจะเอารถอันไหนยี่ห้อไหนนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น BMW นะครับ แล้วก็สีก็ตามนี้เลยนะครับนี่ฮะหมุนมุมกล้องได้ประมาณนี้นะครับ ภาพค่อนข้างสวยเลยแหละนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวรถหรือว่าตัวคนอะไรพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแบบปรับมุมมองได้นะครับแบบนี้ฮะปรับมุมมองได้เลยนะครับ ว่าจะให้มันเป็นมุมมองแบบไหนยังไงนะครับ นี่แล้วก็ในส่วนตรงนี้ครับสามารถเบลอได้ด้วยนะเห็นไหมฮะ เบลอแบบข้างหลังนะครับประมาณนี้แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับนี่ฮะปรับแต่งได้นะครับ จะให้มันยืนอะไรแบบไหนท่าแบบไหนยังไงนะครับ แล้วแต่เรานะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับนี่ครับเปิดไฟรถได้นะครับ หรือว่าจะให้มันแบบทำอย่างอื่นก็ได้นะครับนี่โอเคนี่ครับเปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมนะครับผมแล้วก็อันอื่นนะครับนี่ มีแบบอย่างนี้ด้วยนะครับ เกมนี้ถ้าจะให้พูดจริงๆก็แบบคล้ายๆกับ Speed Drift นะครับ จะเรียกว่าเป็น Speed Drift เวอร์ชันอัปเกรดก็ได้นะครับสำหรับเกมนี้นะนะโอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวเกมก็จะมีพวก quest พวกอะไรต่างๆ ให้เราทำนะครับนี่ฮะก็กดตรงนี้ครับ อันนี้คือรับรางวัลได้ก็กดรับไปเลยนะครับเห็นไหมฮะอันนี้รับได้หรือเปล่าโอเค รับได้เหมือนกันนะครับนี่ แล้วก็มีของอะไรอื่นๆให้เรารับอีกค่อนข้างเยอะมากนะครับ กดตรงนี้ทีเดียวก็ได้นะครับเนี่ยรับทีเดียวเลยนะครับ ผมพอในส่วนตรงนี้มันเต็มแล้วก็มากดรับของรางวัลจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับณตอนนี้รถผมจะมีอยู่2คันนะครับ เราสามารถสลับสับเปลี่ยนรถได้ในการกดเข้ามาปุ่มนี้นะครับนี่ฮะเห็นไหมแล้วก็มาสลับรถได้เลยนะครับ ประมาณนี้รถยี่ห้ออื่นก็มีอีกเยอะแยะนะครับ เราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับ แต่ว่าณตอนนี้ผมมีอยู่แค่2คันไงนะครับนี่คันอื่นๆนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นแบบฉบับรถของทางจีนเขานะครับ ที่เขาออกแบบมานะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะ ก็ติดเครื่องติดอะไรแบบโอ้โหสุดยอดอะนะครับ ในส่วนของที่มันมียี่ห้อบางคันเนี่ยนะครับ อย่างเช่น BMW อะไรพวกเนี้ยเขาน่าจะซื้อลิขสิทธิ์มาแล้ว ส่วนไอ้ที่เป็นแบบเนี้ยน่าจะเป็นรถที่แบบเขาแต่งขึ้นมาเองนะครับ ประมาณนั้นนะนะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบรรยากาศการเล่นกันก่อนนะครับ ว่าตัวเกมนี้มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวกดเข้ามาตรงปุ่มนี้นะครับ นี่กดเข้ามาเลยนี่ครับ ทีนี้มันจะพาเราเข้ามาหน้านี้นะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวเกมเนี่ยจะมีโหมดอะไรให้เราเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็บางอันเนี่ยยังล็อกอยู่ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เล่น มาแบบไกลมากมายนะครับ แค่เล่นแบบช่วงแรกๆนะครับ ก็เอาบรรยากาศช่วงแรกมาให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการแข่งขันเหมือนกันก็แบบเหมือนเป็นการฝึกซ้อมอะนะครับ ประมาณนั้น ส่วนนี้ก็คือเป็นการแบบว่าเข้าไปสร้างห้องนะครับนี่อันนี้นะครับกดเข้ามา อันนี้เป็นการสร้างห้องนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นการค้นหาที่จะไปแข่งออนไลน์กับคนอื่นๆ ประมาณนี้นะครับ จากที่ผมลองเล่นดูนะครับ ก็ในส่วนของปิงเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ถือว่าโอเคมากๆนะ เดี๋ยวมาโหมดนี้แล้วกันนะครับ โหมดฝึกซ้อมแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเลือกด่านนี้แล้วกันนะครับ ผมจัดไปนี่ด่านนี้เลยนะครับ นี่เข้ามาตรงนี้นะครับ เราสามารถกดบวกเพื่อที่จะทำการเชิญเพื่อนของเราถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนนะครับ ก็กดบวกตรงนี้ได้นะครับผมแต่อันนี้ผมไม่มีนะ ผมก็จะกดสุ่มเอานะครับ ตรงนี้เลยนี่ มันก็จะทำการแบบว่าสุ่มหาในส่วนของคู่แข่งแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าไปแข่งแล้วนั่นเองนะครับ โอเค นี่มาแล้วจัดไปนะครับ นี่ มีมินิคูเปอร์ด้วยว่ะใช่ปะอันนี้นะครับ มา โอเค นี่มาแล้วดูดิ ภาพสวยมากๆนะครับ ณ ตอนนี้โปรแกรมที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ผมจะเล่นอยู่ในโปรแกรมจำลองนะครับ เป็นโปรแกรม Nox นะครับ แนะนำเป็น Nox นะ โอเคมาจัดใหม่กดแบบนี้ครับนี่แล้วก็ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวเกมจะมีตรงนี้ครับนี่ครับกดเป็นแบบว่าให้มันเป็นเหมือนแบบมันเล่นเองอะนะครับผมเรามีหน้าที่แค่เรามากดปุ่ม boost ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับนี่ฮะให้มันแบบ boost แบบความเร็วเยอะๆนะครับนอกนั้นมันจะบังคับเองนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นเองหรือจะให้ตัวเกมมันบังคับเลี้ยวบังคับ drift เองอัตโนมัตินะครับก็แล้วแต่อันนี้นะครับผมนี่เอาบรรยากาศให้ดูเนาะนี่ฮะเห็นไหมสุดยอดนะครับ ภาพสวยจริงๆ ไปแล้วครับแข่งไปโอ้โหอันดับผมแบบห่างไกลมากนะครับเพราะว่า จากที่ผมสังเกตเนี่ยโหมดนี้น่าจะแบบเล่นกับบอทนะครับนี่ อันนี้ถ้ากดใช้ท่าไม้ตายนี้เนี่ยนะครับมันจะเลี้ยวแบบคือไม่ชนกำแพงไม่ชนอะไรเลยนะครับผม นี่ฮะ เล่นแบบมือเดียวสบายๆครับเพราะว่าเปิดบอทเอาแต่บางแผนที่เนี่ยบอกเลยว่าการเปิดบอทตรงนี้เนี่ยไม่ work นะครับเพราะว่ามันจะชนแบบชนดะเลยนะครับผม ก็จะใช้ได้เฉพาะในบางแผนที่เท่านั้นนะครับ โอเคจัดไป boost นี่นะ boost โอเค สวย ไปครับ โอ้ยนำห่างมากอ่ะจริง ดูดิดู ping นะครับ ping แค่ประมาณ60เองนะแล้วก็เขียวๆเลยนะเห็นไหมนะครับมีแบบขึ้น70บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เกิน100อ่ะ เล่นได้แบบสบายๆชิวๆนะครับ ไปนี่ ปุ๊บโอ้โหสุดยอด จึ๊บ ปึ๊บโอ้โห มาเข้าเส้นชัย โอเคเรียบร้อยนะครับนี่ มีภาพช้าแบบนี้ด้วยนะฮะนี่ครับผม สายดริฟต้องไม่พลาดนะครับใครที่แบบชอบอะไรที่มันเป็นความเร็วเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะจ๊ะ นี่อันดับ1ครับ MVP ครับผมเป็นของผมเองนะฮะเพราะว่าแข่งกับบอทสบายๆ <laughs> เรียบร้อยครับผมมันก็จะมีการแบบว่าบอกสถิติอะไรต่างๆให้กับเรารู้นะครับเราสามารถ add เพื่อนได้หรือว่าจะกดอย่างนี้ฮะแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบการกดไลค์ประมาณนั้นนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะฮะเสร็จสิ้นนะครับมีถ่ายรูปอะไรไปนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวกดออกไปหน้าเมนูก่อนกันละกันนะครับทีนี้เมื่อเราทำการแข่งขันเสร็จนะครับก็จะเห็นว่ามันมี quest อะไรที่เราสามารถที่จะแบบกดรับรางวัลได้นะครับก็กดรับไปอันนี้ไม่ใช่ละนะครับผมกดผิดนะครับผมกดอันนี้โอเคแล้วก็กดรับรางวัลนะครับเรียบร้อยนี่ถ้าเกิด quest ต่อๆไปเราไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรนะครับก็กดติ๊กไปได้เลยเหมือนอย่างเมื่อกี้ที่มันพาผมไปนะครับไปยัง quest นั้นๆเพื่อที่จะให้เราทำต่อได้เลยนั่นเองทีนี้เรามาดูในส่วนของการปรับตั้งค่ากราฟิกกันบ้างเนาะ Setting เนี่ยจะอยู่ด้านขวาบนของจอตรงนี้นะครับกดติ๊กเข้ามาเลยก็ กราฟิกจะอยู่อันนี้ครับอันที่3นะครับผมก็ปรับตามผมได้เลยนะครับจะได้ภาพตามที่เห็นเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการปรับมุมมองเวลาเราไปแข่งนะครับมุมมองตัวนี้ตรงกลางเนี่ยก็คือมุมมองที่ผมแข่งให้ดูก่อนหน้านี้นะครับส่วนอันนี้จะเป็นมุมมองที่ไกลกว่าเดิมแล้วก็อันนี้จะเป็นมุมมองแบบด้านหน้ากระจกรถเลยประมาณนั้นนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการปรับตั้งค่าเสียงเนาะอีก2อันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะก็ลองแปลๆเอาดูแล้วกันนะครับโอเค ต่อไปนะครับเรามาลองดูในส่วนของกาชากันบ้างดีกว่าครับกาชาเนี่ยจะอยู่มุมนี้นะครับก็ด้านบนสุดเนี่ยตัวนี้ฮะจะเป็นแบบว่าให้เราแบบเติมเงินนะประมาณนั้นถึงจะได้แบบไอ้เจ้าการ์ดพวกนี้มาเปิดนะครับ โอเคต่อไปนะครับอันนี้ครับกดเข้ามาดูก็คือจะเป็นแบบกาชาที่เราสามารถที่จะสะสมได้นะครับผมสะสมไอ้เจ้าแต้มพวกนี้นะครับมาเปิดได้นะก็อันแรกเนี่ยนะครับจะเป็นแบบว่าเนี่ยมีอย่างนี้ด้วยนะต้องใช้เหรียญตรงนี้นะครับมาเปิดอันนี้ก็น่าจะต้องเสียเงินเหมือนกันนะครับเป็นชุดอะนะครับผมด้านบนคือชุดแล้วก็ด้านล่างก็คือแบบเนี่ยฮะเป็นรถแบบนี้นะครับใช้แต้มไอ้เจ้าตรงนี้ฮะเนี่ย ที่เป็นรูปดาวอะนะครับก็จะมีรถหลากหลายรูปแบบนะครับเนี่ยกดเข้ามาดูได้นะครับว่าเรามีโอกาสที่จะได้อะไรยังไงนะครับนี่ฮะอันนี้คือรถนะ ค่อนข้างเท่เลยนะครับโอ้สุดยอดนะครับผมสวยงามสวยงามนะครับผมแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นแบบพวกล้อมงล้อแม็กหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตัวเกมมันสามารถปรับแต่งได้นะครับ โอเคอันนี้ก็ต้องซื้อเหมือนกันแหละนะครับแต่มันมีของแจกฟรีอยู่นะโอเค ส่วนตัวเนี้ยนะครับก็ใช้เจ้าแต้มตรงนี้ได้นะครับที่เราเก็บสะสมเนี่ยนะครับมาลองเปิดดูก็มีโอกาสที่จะได้รถเหมือนกันนะครับนี่ครับ เนาะมีโอกาสเรียกว่ามีโอกาสเฉยๆแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ เฮ้ยอันนี้เป็นฟอร์ดเหรอ เอ้ยฟอร์ดนะครับโอ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ย จะได้กับเขาไหมเนี่ยนะครับผมลองดูมาใช้ไอ้เจ้าแต้มตรงนี้นะครับในการเปิดนะครับ10 ครั้งนะครับจัดไปโอเค ปึ๊บเปิดเลยจะได้รถไหมเนี่ยหรือว่าจะได้แต่เศษอะไรไม่รู้ ปึ๊บมาแล้วเอ้ยเฮ้ยไม่ใช่รถ เฮ้ยนี่ไงได้ เอ้ยได้รถว่ะ โอ้โหเฮ้ยเข้าท่าอยู่ถึงแม้จะไม่ได้รถที่มันอยู่ในหน้าตู้ก็ตามนะครับ เฮ้ยสวยสวยเอ้ยอะ โอเคแจ่มครับนี่รถคันใหม่ของผมโอ้ยสวยว่ะ โอเค ได้อยู่ครับนี่ของดีนะเนี่ยนะครับผมโอเคเรียบร้อยถ้าเกิดจะเปิดอีกก็จะต้องใช้970อันนี้นะครับซึ่ง สามารถสะสมได้จากการไปลงแข่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับผมส่วนอันนี้ก็เติมเงินเหมือนกันนะครับประมาณนั้นโอเคไหนเดี๋ยวผมลองดูรถผมหน่อยสิที่ผมได้มาใหม่ นี่ไงโอเคนี่ครับโอ้อย่างเท่ ว้าวเท่มากนะครับก็ถ้าเกิดเราอยากจะใช้รถคันนี้นะครับแล้วก็กดเลือกตรงเมื่อกี้แล้วก็กดเลือกรถได้เลยนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะออกมาแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผม เอารถคันนี้ก่อนนะครับประมาณนี้เพื่อที่จะแบบเอามาให้ดูนะครับว่ามันสามารถปรับแต่งได้อีกนะครับนี่ฮะก็ <coughs> โอเคกดเข้ามาตรงนี้นะครับด้านล่างเลยนะครับผมนี่ฮะมันจะมีให้เราแบบว่านี่แต่งรถได้นะครับก็คือแบบเป็นการเพิ่มในส่วนของแบบความสามารถของรถเพิ่มเติมนะครับไอ้เจ้าตรงนี้ก็ได้จากการลงไปแข่งหรือว่าการเปิดกาชาเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็ใช้เงินตรงนี้ครับในการแบบเพิ่มความสามารถของรถนั่นเอง เห็นไหมครับเพิ่มขึ้นไปนะครับ ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นก็จะยิ่งใช้เงินเยอะขึ้นนะครับเห็นไหมนี่ปึ๊บเข้าไป ประมาณนี้โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาอีกโอเคหมดแล้วนะครับปรับถึงได้ระดับขั้น5เลยเนี่ยโอ้แจ๋วนะครับผมแจ่มแจ่มนะฮะอันนี้คือการปรับในส่วนของพวกความสามารถของรถเรานะครับต่อมาอันนี้ ก็จะเป็นแบบว่า boost นะครับ boost นะครับผมนี่ฮะปรับให้มันเป็นแบบ booster อะไรที่แบบเจ๋งๆกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองเลือกดูว่าเราจะเอาอะไรอันไหนยังไงนะครับโอเคประมาณนี้นะจ๊ะต่อไปก็จะมีแบบนี้ครับให้เราแบบว่ามาทำการแบบเปลี่ยนสีนู่นนี่นั่นรถได้อีกนะครับนี่ฮะ เปลี่ยนได้เห็นไหมเวลาเปลี่ยนสีรถนะครับเราก็จะต้องใช้เจ้านี้ฮะแต้มดาวตรงนี้ก็เป็นเงินนั่นแหละนะครับ เราจะเปลี่ยนได้เฉพาะไอ้ที่มันไม่ได้ล็อกนะครับ แต่ผมว่าผมชอบ สีแดงอยู่แล้วนะไหนลองสีนี้มั่งเปลี่ยนโอเคเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับในส่วนอื่นๆก็มีนะเนี่ยติดพวกติ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ โอเคแล้วก็อันอื่นๆนะครับโอ้ยดูดิเฮ้ยอันนี้ติ๊กเกอร์นี่สวยมากนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ยังไงเหมือนกันนะ ลองกดเข้ามาดูนะครับมันจะมีบอกอยู่แต่ผมอ่านไม่ออกไงนะครับ ติดป้ายทะเบียนได้นะครับนี่มีกรอบด้วยกรอบทะเบียนนะครับผม แล้วก็อันอื่นๆนะครับนี่ล้อมงล้อแม็กอะไรอย่างนี้นะครับก็ปรับเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับผมโอเคอันนี้ยังล็อกอยู่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของการปรับแต่งต่างๆนะครับผมโอเคนะครับส่วนนี้ยังล็อกอยู่ก็เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะปลดล็อกให้เองนะครับผม ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบบ เป็นเหมือนกระเป๋าเราอะนะครับถ้าเกิดว่าเรามีของอะไรเงี้ยนะครับอย่างเช่นทรงผมหรือว่าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเราก็สามารถมาปรับเปลี่ยนได้นะครับ ปรับแต่งให้กับตัวละครเราได้เลยนะครับกระโปรงกระเป๋าแว่นอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ลองเข้ามาดูกันนะครับรายละเอียดของรถอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับอันนี้คืออะไรวะ เฮ้ยอ๋อไอที่แต่งรถนั่นเองนะครับผมโอเคแบบปรับความสามารถให้แบบรถมัน เร็วขึ้นดีขึ้นประมาณนั้นนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวเกมนะครับจริงๆเนี่ยระบบมันยังมีค่อนข้างอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับส่วนด้านล่างพวกนี้ก็ลองเข้ามาดูที่มันเป็นรูปกล่องของขวัญอะไรเงี้ยขึ้นมานะครับลองเข้ามาเช็คดูนะครับเนี่ยที่เป็นจุดแดงๆอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเช่นอันนี้ครับก็คือเราสามารถกดสุ่มได้เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ก็มีโอกาสที่จะได้ของนะครับ โอ้ป้ายทะเบียนเป็นเศษชิ้นส่วนเฉยๆไม่ใช่ป้ายทะเบียนจริงๆนะครับเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นเป็นอย่างนี้ครับรูปสายฟ้าพอได้เต็มปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะแบบมีโอกาสที่จะได้ของอันนี้เลยนะครับประมาณนั้นนะ ค่อยๆสะสมไปนะครับผมก็เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลของตัวเกมก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับยังไงเนี่ยใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับตรงนี้ก็คือเนี่ยเรากดรับได้เหมือนกันนะ ผมลืมพาเข้ามาดูนะครับพอกดก็มาเห็นแล้วก็ใช่ลืมเลยนะครับเนี่ยกดรับได้หมดเลยนะครับไอ้ที่แบบว่าเราไปแข่งมาแล้วเราเก็บสะสมไว้ตรงเนี้ยนะครับผมเราก็สามารถที่จะมาเปิดได้อันนี้คือรถหรือเปล่าวะอ๋อไม่ใช่นึกว่าใช้รถ มันเป็นของเฉยๆนะ ชึบมันคือโอ้เงิน นึกว่าอะไรนะครับเนี่ยก็มาเปิดให้หมดก็แล้วกันนะครับผม อุ้ยอันนี้ไหนดูซิ มันคืออะไรวะเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคเนี่ยครับมันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะมา ก็ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยเนาะสายฟรีก็จะได้ตามนี้ครับส่วนสายที่แบบไม่ฟรีที่มันยังล็อกอยู่เนี่ยแล้วก็มีโอกาสได้แบบชุดอะไรเงี้ยที่มันแบบโอเคมากกว่านะครับตามนั้นนะจ๊ะโอเคไปละคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้จ้ะสวัสดีทุกคนครับผม